สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่จากทาง Glasstech นะครับ นั่นก็คือฟิล์มกันรอยหน้าจอรถยนต์ ที่ได้มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของฟิล์มนะครับ ปกป้องรอยขีดข่วน น้ำไม่เกาะหน้าจอ ลายนิ้วมือไม่ติดหน้าจอเวลาสัมผัส ทัชสกรีนได้ลื่นไหลนะครับ แข็งแรงทนทาน ในตัวสินค้าที่ให้มานะครับ ประกอบไปด้วย ฟิล์มกันรอยหน้าจอ อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการติดตั้งกันเลยดีกว่าครับ ขั้นตอนแรก นำอุปกรณ์ออกมานะครับ แกะซองสีดำออก ซึ่งภายในซองจะมี แผ่นแอลกอฮอล์ทำความสะอาด สติกเกอร์เก็บฝุ่น ผ้าแห้งสำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับ อย่างแรกเราแกะซองทำความสะอาดที่เป็นซองแอลกอฮอล์นะครับออกมา เช็ดไปที่หน้าจอทำความสะอาดก่อนนะครับ จากนั้นใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ดทำความสะอาดหน้าจออีกทีหนึ่ง จากนั้นใช้สติกเกอร์นะครับ ค่อยๆแปะไปที่ฝุ่นที่เหลือติดอยู่ที่จอนะครับ ไม่ต้องรีบ เมื่อมั่นใจว่าไม่มีฝุ่นเหลืออยู่แล้ว ก็ทำการติดฟิล์มได้เลยครับ นำฟิล์มมาแกะที่หมายเลข1ก่อนนะครับ แนะนำให้ลอกออกมาครึ่งหนึ่งก่อน เพื่อง่ายต่อการติดตั้งครับ วางให้มุมบนกับมุมล่างตรงกันนะครับ จากนั้นใช้แผ่นรีดฟิล์มนะครับ รีดฟองอากาศออก แนะนำให้ค่อยๆรีดนะครับ พร้อมกับดึงแผ่นใสออกมาเรื่อยๆ พอถึงอีกด้านนะครับ ค่อยๆเอียง ไล่ไปทีละมุมนะครับ จากมุมบนไปมุมล่าง ถ้าเห็นว่ายังมีฟองอากาศเหลืออยู่ ก็รีดเก็บงานนะครับ เมื่อเห็นว่าไม่มีฟองอากาศเหลือแล้ว ก็ดึงหมายเลข2ออกได้เลยครับ ค่อยๆดึงนะครับ ระวังแผ่นฟิล์มติดออกมาด้วย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ